เรื่องราวที่คุณผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้นะครับ เป็นเรื่องราวของคุณส้ม คุณส้มมีอาชีพเป็นพนักงานออฟฟิศครับ ออฟฟิศของคุณส้มนั้นจะตั้งอยู่ในตึกตึกหนึ่งที่อยู่ที่ย่านสุขุมวิทนั่นเองครับ และตึกนี้นั้นไม่มีชั้น สิบสาม ครับ อาจจะด้วยเรื่องความเชื่อของเจ้าของตึกด้วยนะครับ เพราะว่าเลข สิบสาม เนี่ย คนจีนเขาถือทั้งเลข สี่ เลข สิบสาม ถือว่าเป็นเลขไม่มงคลครับ และผมขอสงวนนามรวมถึงขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดมากนักเกี่ยวกับตึกตึกนี้นะครับ เพราะคงมีไม่กี่ตึกในประเทศไทยหรอกครับ ที่ไม่มีชั้น สิบสาม อีกทั้งตึกนี้ครับ เคยออกข่าวแล้วก็เป็นข่าวใหญ่ด้วยครับ หลังจากที่คุณส้มหยุดยาวไปหนึ่งอาทิตย์เต็มๆครับ โดยการลาพักร้อน คุณส้มได้กลับมาทำงานอีกครั้ง และก่อนที่จะลาพักร้อนนั้น ได้เคลียร์งานทุกอย่างเรียบร้อย ไม่มีอะไรติดค้าง รวมถึงได้แจ้งกับหัวหน้างานว่าจะหยุดยาว และไม่ติดต่อใครเรื่องงานทุกช่องทาง ทั้งโทรศัพท์ ไลน์ หรือ Facebook การลาพักร้อนครั้งนี้ คุณส้มอยากจะพักผ่อนจริงๆ โดยอาชีพของคุณส้มนั้นก็คือ call center ครับ คนละอย่างกับ call center ที่กำลังดังในประเทศเรานะครับ call center ของคุณส้มนั้นมีหน้าที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสินเชื่อบริษัท ตั้งแต่การสมัคร ตรวจสอบผลสมัคร รวมถึงได้สินเชื่อเท่าไหร่ คิดดอกเบี้ยยังไง และต้องจ่ายเมื่อไหร่ และแน่นอนครับ ด้วยความที่เป็นอาชีพ call center ให้ข้อมูลเกี่ยวกับลูกค้า หลายครั้งครับ ก็จะโดนลูกค้าด่า เพราะว่าความไม่พอใจ หรือความไม่เข้าใจเกี่ยวกับตัวสินเชื่อนั่นเองครับ ถึงจะอย่างนั้น คุณส้มก็มีความคิดครับ ว่า work hard play harder ทำงานได้อย่างเต็มที่แล้ว ก็ต้องพักผ่อนได้อย่างเต็มที่เช่นกันครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีของวันที่เกิดเรื่องครับ คุณส้มได้สแกนลายนิ้วมือเพื่อเข้างาน วันนี้เป็นเวรที่คุณส้มจะต้องอยู่กะบ่ายนั่นเองครับ เข้างานตอนเที่ยงตรง และเลิกอีกทีก็คือสามทุ่ม ในช่วงเวลานี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ลูกค้าโทรมาแบบทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ บริษัทก็จะจัด call center รับสายลูกค้าตั้งแต่ หกโมงเช้ายัน สามทุ่ม แต่เมื่อสองเดือนที่ผ่านมาครับ ทางบริษัทของคุณส้มเนี่ยก็มีลูกค้าเพิ่มขึ้นอย่างมาก บริษัทก็เลยขยายเวลาในการบริการของ call center จาก สามทุ่มไปถึงเที่ยงคืนครับ โดยพนักงานที่รับมาเพิ่มครับก็ยังได้ไม่ครบเลย คนที่รับมาแล้วก็ยังฝึกงานกันไม่เสร็จ ยังทำงานได้อย่างไม่เต็มที่ ช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงคนเก่าๆต้องสลับกันทำงานช่วงกะดึกไปก่อน จนกว่าทีมที่เทรนขึ้นมาใหม่เนี่ยจะพร้อมทำงานจริงๆ หลังจากที่สแกนลายนิ้วมือขึ้นตึกแล้วนะครับ ก็ต้องเตรียมความพร้อมในการอยู่ถึงสามทุ่ม ก็คือคุณส้มต้องสะพายของขึ้นไปชั้นที่ทำงานเนี่ยหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าถือ รวมถึงอาหารที่ต้องใช้ระหว่างทำงานครับ การเข้ากะดึกนั้นจะต้องเตรียมของให้พร้อม พอถึงในลิฟต์ครับ ก็ฝากผู้ชายคนหนึ่งที่อยู่ใน สามสี่ คนในลิฟต์ก่อนหน้านั้น ช่วยกดลิฟต์ไปที่ชั้น สิบสี่ ซึ่งเป็นออฟฟิศส่วนงานสินเชื่อของคุณส้มนั่นเองครับ โดยในชั้น สิบสี่ นี้ครับจะถูกแบ่งออกเป็น สอง ส่วนก็คือ ด้านซ้ายครับเป็นส่วนของ call center สินเชื่อที่คุณส้มทำงาน และในส่วนด้านขวาครับจะเป็นส่วนติดตามทวงหนี้ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยบริษัทจะเรียกว่าฝ่าย Connection นะครับ จะอยู่ติดๆกับฝ่ายสินเชื่อผ่านโทรศัพท์ และมีด้านประตูกระจกระบบอัตโนมัติ ซึ่งจะต้องทาบบัตรให้พนักงานเปิดปิดประตูเข้ามานั่นเองครับ ติดกับลิฟต์ก็จะเป็นห้องน้ำชายห้องน้ำหญิง และทั้งตึกนี้ครับจะไม่มีชั้น สิบสาม อย่างที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปนั่นแหละครับ ก็คือจากชั้น สิบสอง ปุ๊บ กดขึ้นมาก็จะเจอชั้น สิบสี่ ซึ่งชั้น สิบสี่ นั่นก็คือชั้น สิบสาม นั่นแหละครับ ถ้าหากว่าเรานับจากชั้นที่หนึ่ง โดยก่อนเริ่มงานครับ คุณส้มก็ได้นำของที่ซื้อมาฝากเนี่ยจากการลาพักร้อนไปเป็นสัปดาห์ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ให้หัวหน้างานก็คือพี่อ้อยนั่นเองครับ หลังจากสนทนาแล้วก็ถามไถ่กันเป็นปกติ หัวหน้าของคุณส้มก็เลยถามขึ้นว่า คือวันนี้เนี่ยเชอรี่ลาป่วย ก็เลยอยากจะให้ส้มอยู่ต่อถึงเที่ยงคืน แล้วก็ให้ โอ ที เพิ่มอีกสามชั่วโมง อีกอย่างหนึ่งก็คือทีมที่เลิกสี่ทุ่มกับห้าทุ่มน่ะเขายังไม่มา ก็เลยต้องถามส้มก่อนว่าส้มโอเคไหม ถ้าส้มไม่โอเคที่จะอยู่ถึงเที่ยงคืนเนี่ย ก็เดี๋ยวพี่ลองไปถามทีมที่อยู่สี่ทุ่มกับห้าทุ่มแทน และให้อยู่ต่อจนถึงเที่ยงคืน โดยที่คุณส้มก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ได้แต่ถามกลับไปว่าถ้าอยู่ถึงเที่ยงคืนเนี่ย คุณส้มจะได้ทำงานกับใคร และโดยปกติในช่วงนี้ครับ ก็คือจากพนักงานใหม่ที่ยังทำงานได้ไม่คล่องเนี่ย ก็จะอยู่กันสองคนนั่นเองครับ โดยคนที่คุณส้มจะอยู่ด้วยนั้นก็คือคุณโคโค่ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของคุณส้มเอง คุณส้มจึงตอบตกลงกับหัวหน้าไปโดยไม่มีปัญหาอะไรเลย อีกทั้งยังคิดว่าดีซะอีกได้มีเพื่อนสนิทอยู่เป็นเพื่อน หยุดยาวไปเป็นสัปดาห์ คงจะมีเรื่องคุยกันเยอะเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณส้มได้ข่าวมาว่าปลายปีนี้เนี่ยจะมีการปรับตำแหน่ง และเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนก็จะปลายปีแล้วด้วย ควรจะรีบทำผลงาน และก็ตอบรับงานทุกอย่างที่หัวหน้าให้มา ถ้าเกิดว่าขืนขี้เกียจเนี่ย โอกาสที่จะได้ปรับตำแหน่งหรือว่าเติบโตในหน้าที่การงานเนี่ยอาจจะน้อยลงไป ซึ่งการเข้างานในกะดึกอย่างนี้ครับ ก็คือเลิกเที่ยงคืนเนี่ย คนที่เข้ากะก่อนหน้าก็จะทยอยเลิกกลับไปทุกหนึ่งชั่วโมง อย่างเช่นกะที่เข้าก่อนหน้าคุณส้มหนึ่งชั่วโมง ก็จะกลับไปตอนสามทุ่ม สี่ทุ่ม และก็ห้าทุ่มโดยลำดับนั่นเองครับ จนเหลือชั่วโมงสุดท้ายนั่นก็คือห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน เป็นชั่วโมงที่ลูกค้าโทรเข้ามาน้อยมากอยู่แล้ว บริษัทจึงจัดหน้าที่รับสายเพียงแค่สองคนเท่านั้น และในคืนนี้ก็คือคุณส้มและคุณโคโค่ที่เป็นเพื่อนสนิทของคุณส้มนั่นเองครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที คุณส้มประจำที่นั่งเพื่อเปิดสายคุยกับลูกค้า โดยการทำงานเป็น call center อย่างนี้ครับ call center เนี่ยเขาก็จะมีความเชื่อว่าลูกค้ารายแรกหรือว่าสายแรกในวันนั้นๆเนี่ยถ้าลูกค้าคุยดีไม่มีปัญหาไม่โดนลูกค้าร้องเรียน วันนั้นเนี่ยจะเป็นวันที่ดีแล้วก็จะโชคดีไม่มีเคสที่ยากๆทั้งวันเลย แต่ถ้าตรงกันข้ามครับ ถ้ารับสายแรกแล้วเจอลูกค้าวีนหรือลูกค้าโมโห วันนั้นก็อาจจะเป็นวันที่ซวยทั้งวันหรือว่าเป็นวันที่ไม่ดี มีแต่เรื่องแย่ๆทั้งวันนั่นเองครับ สายแรกผ่านไปที่คุณส้มรับลูกค้า ก็ได้แต่ยิ้มได้อย่างสบายใจ เพราะว่าลูกค้าสายแรกของวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนั่นเองครับ วันนี้ทั้งวันน่าจะเป็นวันที่ดีของเธอ เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาที ตอนนี้คุณโคโค่เข้ามาทำงานแล้ว เพื่อนสนิทสองคนได้สบตากัน แล้วก็ทักทายกันตามภาษาเพื่อน โดยมีใจความว่าวันนี้เราทั้งสองคนจะอยู่กันถึงเที่ยงคืน เพราะว่าเชอรี่ลาป่วย ฉันเองก็เลยต้องอยู่กับเธอจนถึงเที่ยงคืนนั่นเอง บทสนทนาผ่านไปจนคุณโคโค่ได้พูดขึ้นมาว่า ลาไปตั้งหนึ่งอาทิตย์เนี่ย ได้ดูข่าวบ้างหรือเปล่า ที่ตึกของเราเนี่ยมีคนโดนแทงตายที่ชั้นสิบห้า ตัวคุณส้มรู้สึกตกใจเล็กน้อย เพราะว่าคนที่ทำงานในตึกนี้เนี่ย นอกจากออฟฟิศของเธอแล้วก็มีอีกเป็นพันคน คนที่ตายเองไม่น่าจะเกี่ยวกับเรา แล้วก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับออฟฟิศเรา รวมถึงสาเหตุที่ตายเนี่ย จากข่าวที่คุณโคโค่เล่าให้ฟังเนี่ย ก็มาจากเรื่องส่วนตัวล้วนๆ ถ้าเป็นอย่างที่คิด อยู่ที่ไหนคนเราก็ฆ่ากันได้ โดยในเนื้อข่าวก็ยังพูดว่าคนที่ตายน่ะ ถูกคนภายนอกเข้ามาฆ่าถึงในตึกพอจบบทสนทนาก็ต้องรีบประจำเครื่องโทรศัพท์ต่อ เพราะด้วยอาชีพที่ทำเนี่ยเป็น call center เอง ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องให้เร็วเข้าไว้ ไม่ว่าจะแวะเข้าห้องน้ำ หรือว่ารับสายลูกค้าแต่ละคน การทำอาชีพเป็น call center อย่างนี้ครับ คือเราจะคุยนานหรือว่าแวะทำอะไรนานมากไม่ได้ครับ แม้แต่เข้าห้องน้ำก็เข้านานมากไม่ได้ครับ รวมถึงการคุยกับลูกค้าแต่ละคนเนี่ยก็ต้องให้กระชับที่สุด แล้วก็ไม่ใช้เวลานานจนเกินไป แต่การไม่ใช้เวลานานอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องแก้ปัญหาแล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าได้นั่นเองครับ การกระทำทั้งหมดของ call center นั้นจะถูกบันทึกเป็น เค พี ไอ ของพนักงานไว้หมดนะครับ และนี่คือเหตุผลสำคัญที่คุยกันได้ไม่มากนัก อาจจะต้องรอเพียงเวลาพักเท่านั้นที่จะลงรายละเอียดของข่าวได้ หนึ่งทุ่มสามสิบนาทีของวันนั้นครับ คุณโคโค่เองเนี่ยหลังจากที่เข้ากะมาสักระยะหนึ่งแล้ว จนกะอื่นๆเริ่มทยอยออกไปแล้วเนี่ย ก็ได้ย้ายโต๊ะมานั่งติดกับคุณส้ม แล้วก็รูดบัตรพนักงานครับ เปิดสายคุยกับลูกค้า เนื่องจากคนที่นั่งก่อนหน้านั้นเนี่ยกลับบ้านไปแล้ว กะที่เลิกสองทุ่มก็ใกล้จะกลับบ้านแล้ว ต่อจากนี้จึงเหลือพนักงานอีกแค่สี่กะ ที่กำลังจะเลิกก็คือเลิกสามทุ่มห้าคน เลิกสี่ทุ่มสามคน เลิกห้าทุ่มสามคน และเลิกเที่ยงคืนก็คือคุณโคโค่และก็คุณส้มเท่านั้น สามทุ่มสิบเก้านาทีของวันนั้นครับ สายของลูกค้าที่เข้ามาเริ่มเบาบางลงตามเวลาที่ดึกขึ้น คุณส้มเองได้กดปุ่มล็อกเพื่อไม่ให้สายเข้าเครื่องครับ ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นบิดขี้เกียจ วันนี้เป็นวันที่ดีของเธอจริงๆ เพราะว่าไม่เจอสายอะไรที่โทรเข้ามาด่าเลย ผิดกับคุณโคโค่ที่เป็นเพื่อนสนิทของเธอครับ เจอลูกค้าหนักๆทั้งนั้น จนดูสีหน้าก็รู้ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันไม่ค่อยดีของเธอนัก คุณส้มได้ลุกไปเข้าห้องน้ำโดยปล่อยให้เพื่อนแก้ปัญหาให้ลูกค้าต่อไปครับ ห้องน้ำของทุกชั้นจะแยกอยู่ระหว่างส่วนห้องน้ำและก็ห้องทำงาน คืออยู่ด้านนอกติดกับลิฟต์ข้างนอกออฟฟิศที่จำเป็นต้องสแกนบัตรนั่นเองครับ เมื่อเปิดประตูส่วนงานออกไป ก็พบว่าส่วนงานขายสินเชื่อและงานทวงหนี้เนี่ยเลิกงานกันไปหมดแล้วตั้งแต่สองทุ่ม ทั้งส่วนนั้นปิดไฟจนมืดสนิท และในส่วน call center ที่คุณส้มกับคุณโคโค่นั่งทำงานเนี่ยก็เปิดไฟเฉพาะตรงที่ทำงานเท่านั้น และด้วยผนังตึกส่วนใหญ่เป็นกระจกทำให้มองเห็นแสงสีไฟยามค่ำคืนของถนนสุขุมวิท ซึ่งเป็นถนนใจกลางกรุงเทพนั่นเองครับ เมืองที่ไม่เคยหลับ บรรยากาศณตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำ และไม่มีความกลัวเอาซะเลย ในขณะที่คุณส้มทำธุระอยู่ในห้องน้ำครับ ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเข้ามาพร้อมกับเสียงถุงพลาสติก หลังจากทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้ว ก็เปิดประตูออกมา ก็พบกับเจ้าของเสียงนั้น เป็นพี่แม่บ้านของตึกกำลังเก็บขยะจากถังใส่ถุงพลาสติกสีดำ คุณส้มก็ได้เริ่มต้นบทสนทนา ยังไม่กลับอีกหรอคะ คุณส้มถามขึ้นขณะล้างมือ ภาพของแม่บ้านสาวเบื้องหลัง สะท้อนอยู่ในกระจกเบื้องหน้า ใกล้แล้วค่ะ กำลังรอแฟนมารับ เสียงแม่บ้านบอก แม่บ้านตอบมาขณะที่ยังก้มๆเงยๆเก็บขยะใส่ถุงดำอยู่นะครับ คุณส้มก็ได้ถามต่อว่า วันนี้เลิกดึกเลยเหรอคะ คุณส้มถามตามวิสัยโดยที่ไม่ได้คาดหวังคำตอบที่แท้จริง แม่บ้านคนนั้นก็ได้แต่ยิ้มแทนคำตอบ โดยไม่ได้สบตาคุณส้ม หลังจากที่กลับมาจากห้องน้ำแล้ว สายลูกค้าที่โทรมาเนี่ยก็เบาบางลงเรื่อยๆตามเวลานะครับ จึงทำให้คุณส้มและก็คุณโคโค่เองเนี่ยมีเวลาที่จะคุยกัน โดยก็คุยเรื่องบทสนทนาเก่าที่เคยคุยไว้เมื่อตอนกลางวัน นั่นก็คือข่าวของตึกนี้ ที่มีคนโดนแทงที่ชั้นสิบห้า โดยรายละเอียดก็ไม่ได้บอกอะไรมากนักครับ เพราะว่าคุณโคโค่เองก็ไม่รู้จักเหมือนกัน รู้เพียงแต่ว่าคนที่ตายนั้นเป็นแม่บ้าน ในตอนนี้คุณส้มเริ่มกลัวขึ้นมาอย่างประหลาดครับ กลัวทั้งคนที่ฆ่าแม่บ้าน แล้วก็กลัวทั้งแม่บ้านด้วย ได้แต่หวังในใจว่าไม่ใช่คนเดียวกับที่เจอในห้องน้ำเมื่อสักครู่ แต่ในใจก็ได้แต่สงสัยว่าสามทุ่มกว่าแล้ว ทำไมแม่บ้านยังไม่เลิกงาน และความจริงต้องทำงานจนถึงเวลานี้เลยหรือ เพราะว่าการกลับดึกขนาดนี้จะมีแค่พนักงานเข้ากะเท่านั้น และนอกเหนือจากนั้น ตั้งแต่ทำงานที่นี่มา ตัวคุณส้มเองยังไม่เคยเห็นแม่บ้านทำงานจนถึงเวลานี้เลย และเนื่องจากคุณโคโค่เองก็ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมากนักครับ เพราะว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุน่ะ คุณโคโค่เองไม่ได้เข้ามาทำงานนะครับ เพราะว่าคนละกะกัน แต่ก็อย่างที่บอกไปก็คือ รู้แต่ว่ามีข่าวเกิดขึ้น ตึกทั้งตึกเนี่ยก็มีแต่กู้ภัยแล้วก็ตำรวจเต็มเลย คุณส้มเองก็คิดขึ้นได้ครับว่าตอนที่มาทำงานเนี่ยผู้ชาย สามสี่ คนที่ขึ้นมาพร้อมกันเมื่อตอนเที่ยงก่อนจะเข้างาน หนึ่งในนั้นก็มีผู้ชายที่แต่งชุดตำรวจด้วย อาจจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องที่มีคนตายที่ตึกก็เป็นได้ เวลาสี่ทุ่มเก้านาทีครับ กะดึกเริ่มทยอยออกไปจนหมด เหลือเพียงแค่ห้าคนเท่านั้นที่จะกลับตอนห้าทุ่มสามคน แล้วก็คุณโคโค่รวมถึงคุณส้มที่จะกลับตอนเที่ยงคืนครับ มองออกไปด้านนอกตึกมีฟ้าร้องรวมถึงมีฟ้าแลบฝนน่าจะใกล้ตก คุณส้มได้แต่ภาวนาครับ ให้ฝนอย่าเพิ่งตก ให้หมดเวลาซะก่อน แล้วก็ได้กลับบ้านอย่างไม่เปียกฝน เนื่องจากคืนนั้นลูกค้าก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ คุณส้มเองเนี่ยก็หยิบมือถือขึ้นมาไถ แล้วก็กดค้นข่าวที่เกิดขึ้นกับตึกนี้ โดยการอ่านเนื้อข่าวของคุณส้มนั้นก็ต้องทำให้ตกใจเป็นอย่างมากครับ เพราะว่าผู้เสียชีวิตนั้นก็คือแม่บ้านของตึกนี้จริงๆ ซึ่งคุณส้มเองเนี่ยก็ไม่รู้จักมาก่อนครับ ซึ่งใบหน้าที่อยู่ที่จอมือถือตรงนั้น ก็คือคนเดียวกับที่เจอในห้องน้ำ คุณส้มถึงกับต้องถอดแว่นแล้วก็ขยี้ตา ใช่แล้วครับ แม่บ้านคนนั้นก็คือผี ตอนนี้คุณส้มรู้สึกชาวาบไปทั้งตัว นั่งนิ่ง ทำอะไรไม่ถูก เพราะว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์กับประหลาดอย่างนี้มาก่อน เสียงคุณโคโค่เรียกคุณส้มขึ้น เพราะว่าตอนนี้คุณส้มเองท่าทางเริ่มจะเหม่อลอย สายลูกค้าเข้ามาก็ต้องสะกิดให้รับ รู้สึกว่าเย็นวาบไปทั้งตัว หูอื้อไปหมด จนตอนนี้เนี่ยคุณส้มเองก็คุยกับลูกค้าไม่ค่อยรู้เรื่องมากนัก เพราะว่าใจยังจดจ่อกับเรื่องที่ตัวเองเจอ แล้วก็เกิดขึ้นโดยที่ไม่เคยเจอมาก่อน โดยที่เรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณส้มตอนนี้เนี่ย คุณส้มเองก็ไม่กล้าบอกคุณโคโค่ เพราะว่าตอนนี้ อยู่กันแค่สองคนเท่านั้น ไม่อยากทำให้เพื่อนกลัว รวมถึงตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะเลิกงานได้ ห้าทุ่มยี่สิบหกนาทีของวันนั้น ด้านนอกอาคารเนี่ยฝนตกหนักเป็นอย่างมาก และเพื่อนที่เลิกกะตอนห้าทุ่มก็กลับไปจนหมดแล้ว ณ เวลานี้เหลือเพียงแค่คุณส้ม แล้วก็คุณโคโค่เท่านั้น เรื่องที่เกิดขึ้นมันยังน่ากลัวและก็วังเวงไม่พอ จนคุณโคโค่พูดขึ้นมาว่า ส้ม แฟนที่จะมารับเราอ่ะ เขาเกิดอุบัติเหตุว่ะ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล ต้องขอตัวก่อนนะ ต้องรีบกลับไปหาแฟน เพื่อนคนเดียวที่เหลืออยู่ตอนนี้เนี่ยทำให้คุณส้มตกใจเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่ามีเรื่องจำเป็นที่จะต้องเลิกงานก่อน เพราะอย่างนั้นทั้งชั้นก็จะเหลือเพียงแค่คุณส้มเพียงคนเดียว โดยคุณโคโค่ที่กลับบ้านก่อนเนี่ยก็ไม่ได้กลับโดยพละการนะครับ ก็คือรายงานหัวหน้าแล้วก็บอกหัวหน้าเรียบร้อยแล้ว และหัวหน้าเนี่ยก็ได้อนุญาตด้วย คุณส้มจึงมีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ต่อจนถึงเที่ยงคืนให้ได้ เพราะว่าเหลือ call center อยู่เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ในระยะเวลาเพียงแค่ สามสิบ นาที ในใจคุณส้มเองก็มีแต่ความหวาดกลัวครับ เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมีเพียงคุณส้มคนเดียวเท่านั้นที่ทราบ และก็ไม่ได้บอกใคร ก็ได้แต่ถามไถ่ว่าแฟนเป็นอะไรมากหรือเปล่า ทั้งๆที่ในใจนั้นไม่อยากจะอยู่ตรงนี้อีกแล้ว และหลังจากที่คุณโคโค่กลับไป ความกลัวก็เริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ จนตามองไปสุดจนสายตา ทั้งห้องเหลือเป็นแค่เราคนเดียว ด้วยความที่กลับดึกมากนะครับ คุณโคโค่เองก็เป็นเพื่อนที่ดีครับ กลัวว่าเพื่อนจะเกิดอันตรายเวลาอยู่ออฟฟิศคนเดียว อีกทั้งวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ฝนตกหนักมากด้วย คุณโคโค่เองก็ได้รายงานหัวหน้านะครับ แล้วก็ก่อนจะเลิกงานเนี่ย หัวหน้าของคุณส้มเองเนี่ยก็ได้วานให้รปภ.ประจำตึกครับ ขึ้นมารับคุณส้มชั้นบนเพื่อไปส่งที่ท่ารถนั่นเองครับ และตอนนี้ครับ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบสี่นาที อีกเพียงแค่ สิบหก นาทีเท่านั้น คุณส้มก็จะเลิกงานแล้วครับและด้านนอกอาคารครับ ก็ดูเหมือนว่าฟ้าฝนจะเริ่มเป็นใจอยู่บ้าง เพราะว่าจากที่ฝนตกหนักเนี่ยก็เริ่มซาลง บนถนนพอเริ่มดึกรถยนต์ก็วิ่งน้อยลง แต่จุดนั้นมันทำให้ภายในอาคารเนี่ยเงียบจนน่ากลัว พอมีเสียงอะไรขึ้นนิดหน่อย หรือว่าเสียงอะไรตกนิดหน่อย เสียงมันก็จะดังมากนั่นเองครับ เพราะว่าเสียงด้านนอกเนี่ยไม่มีเสียงอะไรมารบกวนเลย มันทำให้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในห้องมันชัดเจนครับ โดยคุณส้มเองก็ทวีความกลัวขึ้นเรื่อยๆนะครับ ได้แต่โทษตัวเองว่า ไม่น่ารับงานนี้เลย หรือว่าไม่น่าเอา โอ ที นี้เลย หรืออาจจะเป็นเพราะกรรมเก่าของเราที่ทำแล้วจำเป็นต้องมาอยู่อย่างนี้ ได้แต่โทษตัวเอง เพราะว่าความกลัวนั้นมันเริ่มทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ได้แค่ปลอบใจตัวเองเท่านั้นว่าอีกสิบกว่านาทีก็จะเลิกงานแล้ว และอีกอย่างตอนจะเลิกงานเนี่ยหัวหน้าเองก็ได้วานให้พี่ยามขึ้นมาอยู่เป็นเพื่อน แล้วก็เดินไปส่งที่ท่ารถ น่าจะไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง พอเริ่มดึกเนี่ยลูกค้าก็โทรมาน้อยนะครับ น้อยจนไม่มีเสียงอะไรในห้องเลย คุณส้มเองเนี่ยก็ได้แต่เล่น Facebook แล้วก็เลื่อนดูข้อมูลไปเรื่อยๆ แล้วก็เจอแต่ข่าวฆาตกรรมที่เกิดขึ้นบนตึกตึกนี้ เพราะว่าข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวใหญ่มากๆ ไม่นานครับ เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น แต่เสียงโทรศัพท์นี้มันเป็นเสียงที่น่าแปลกใจนะครับ เพราะว่าเสียงนี้เนี่ยมันไม่ได้ดังจากเครื่องที่อยู่ตรงหน้า แต่ว่าเสียงโทรศัพท์นี้มันดังมาจากอีกเครื่องหนึ่งที่อยู่บนโต๊ะทำงานของเพื่อนที่เพิ่งเลิกงานไปตอนห้าทุ่ม โทรศัพท์เครื่องนั้นห่างไปไม่ถึงสิบเมตร และความจริงแล้วมันไม่ควรจะดังขึ้นมาด้วย หรือว่าเพื่อนที่เลิกงานไป ลืมกดล็อกเอาท์โทรศัพท์ไว้ ทำให้สายลูกค้าถูกดึงขึ้นไปที่เครื่องนั้น ตัวคุณส้มเองก็ได้แต่งงนะครับ แต่ก็ไม่อยากจะคิดอะไรมาก จึงกดดึงสายกลับมาที่เครื่องตรงหน้าของตัวเอง แต่แล้วเหตุการณ์นั้นก็แปลกกว่าเดิม เพราะว่าในโทรศัพท์เนี่ยเหมือนมีใครบางคนกดรับสายที่เครื่องเครื่องนั้น ก่อนที่คุณส้มจะดึงสายมาที่เครื่องตัวเอง และที่สำคัญ สปีกเกอร์โฟนถูกเปิดขึ้น ตัวคุณส้มเองได้แต่ค่อยๆถอด headset บนหัวออกเพื่อฟังชัดๆ และเสียงลูกค้าก็ดังขึ้น ฮัลโหลครับ ผมอยากจะรู้ว่าสินเชื่อที่ผมทำส่งเข้ามาเนี่ยผ่านหรือเปล่าครับ อ้าว คุณไม่รู้เหรอครับ แล้วเจ้าหน้าที่อยู่ที่ไหนครับเนี่ย คุณเป็นใครครับ ทำไมมารับสายโทรศัพท์ ฮะ แม่บ้านเหรอครับ คราวนี้คุณส้มยืนขึ้น ขยับแว่นแล้วก็เพ่งไปที่จุดจุดนั้น ทั้งๆที่มันไม่มีใครอยู่ มันเป็นเวลาที่โหดร้ายที่สุดเท่าที่คุณส้มเคยเจอเลยครับ ตัวคุณส้มแข็งไปหมด เพราะว่าความกลัว อ่า คุณแม่บ้านครับ คุณไปตามเจ้าหน้าที่ให้คุยกับผมหน่อยได้ไหมครับ จะได้คุยรู้เรื่อง ผมจะรอ สิ้นประโยคนั้นครับ ความรู้สึกของคุณส้มเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป เหมือนกำลังถูกสายตาจ้องจากที่ใดที่หนึ่ง เท่านี้ยังคงไม่พอครับ ตัวคุณส้มเองขนลุก อ้าปากค้าง เพราะว่าได้ยินเสียงฝีเท้าจากตรงนั้นค่อยๆดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ในความเงียบอย่างนี้ มันดังเข้าไปในใจมากๆ คุณส้มกรี๊ดสุดเสียงครับ จนลั่นไปทั้งชั้น แต่เสียงกรี๊ดนั้นคงไร้ความหมาย เพราะว่าไม่มีใครรับรู้ถึงเสียงกรี๊ดของคุณส้ม โดยฟ้าด้านนอกครับ เนื่องจากฝนตกหนักเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ย ช่วงเวลานั้นทำให้ไฟกระพริบและไฟฟ้าในอาคารก็ดับลง แต่ก็ยังดีครับที่มีไฟฉุกเฉินของอาคารสว่างขึ้นในทันที คุณส้มยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น มีเพียงแค่แสงจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ยังทำงานอยู่ พอตั้งสติได้ คุณส้มก็คว้ากระเป๋าแล้วก็มือถือที่วางอยู่ติดกัน วิ่งไปที่ประตูทางออก โดยไม่สนใจอุปกรณ์การทำงานที่เปิดทิ้งเอาไว้ เอาบัตรพนักงานที่คล้องที่คอขึ้นทาบกับเครื่อง เพื่อจะเปิดประตู แต่ประตูก็ไม่เปิดออกครับ เพราะว่าไฟมันดับ ระบบจึงไม่ทำงาน เท่านั้นยังไม่พอครับ มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง ตัวคุณส้มเองก็ได้แต่หันกลับไปมอง ภาพที่เห็นนั้นก็คือถังขยะพลาสติกที่อยู่ห่างออกไปไม่กี่เมตรล้มลง ถัดมาข้างๆ ปฏิทินบนโต๊ะก็ร่วงลง เหมือนถูกปัดด้วยมือที่มองไม่เห็นนั่นเอง เก้าอี้ทำงานที่อยู่ตรงหน้าก็หมุนเองโดยหาคำตอบไม่ได้ ลักษณะเหมือนกับมีคนเดินเซมาชนเก้าอี้ตัวนั้น และกำลังเดินมาที่คุณส้ม เลยด้วยไฟฉุกเฉินที่มันไม่สว่างมากนะครับ สายตาของคุณส้มก็เห็นเพียงแค่ร่างคนผ่านสายตาที่พร่ามัว เดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ เข้ามาใกล้จนแทบได้ยินเสียงหายใจ คุณส้มกลัวมากจนยกมือขึ้นปิดหน้า และร้องไห้ด้วยความตกใจ และอยู่ๆก็มีมือหนึ่งมาจับที่ไหล่ จนตัวคุณส้มนั้นสะดุ้ง คุณส้ม คุณส้มครับ เสียงผู้ชายดังขึ้นพร้อมกับเขย่าตัวคุณส้ม เรียกสติคุณส้มกลับคืนมา จนคุณส้มค่อยๆลืมตาครับ แล้วก็มองไปเนี่ยนั่นก็คือพี่แก้วรปภ.ของตึกนี้เองครับ ก็คือรปภ.ของคนที่หัวหน้างานเนี่ยโทรไปไหว้วานให้มารับคุณส้มตอนเลิกงานเพื่อไปส่งที่ท่ารถนั่นเองครับ คุณส้มจำได้ดีครับ เพราะว่าพี่แก้วเนี่ยเป็นรปภ.ที่นี่มานานแล้ว แล้วก็เจอกันบ่อยๆที่หน้าตึกนั่นเองครับ พี่แก้วรปภ.ก็ได้แต่ถามด้วยความเป็นห่วงครับ ว่าคุณส้มเป็นอะไรหรือเปล่า แต่คุณส้มเองก็ไม่ได้ตอบ พลางก็ปาดน้ำตาที่อยู่ที่หน้ารวมถึงสะอึกสะอื้นครับ มือหนึ่งก็ควานหาแว่นที่ตกอยู่มาใส่ แล้วพอใส่แว่นแล้ว ภาพที่เห็นมัวๆก็กลับมาชัดเหมือนเดิม คุณส้มก็มองไปรอบๆครับ ไม่เห็นอะไรที่เกิดขึ้น เหมือนภาพที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยมันหายไปแล้ว และเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อน พอเก็บสัมภาระเรียบร้อยครับ พี่แก้วก็เดินตามมากดลิฟต์ให้โดยไม่ได้พูดอะไร คุณส้มก็รีบเข้าไปที่ลิฟต์ทันที ขณะนั้นเนี่ยก็ยังกลัวอยู่ น้ำตายังอาบแก้มรวมถึงก็ยืนกอดอกตัวสั่น เพราะว่ากลัวจนทำอะไรไม่ถูกนั่นเองครับ เมื่อประตูลิฟต์เปิดออกก็รีบก้าวเข้าไปให้เร็วที่สุดครับ โดยที่ลิฟต์เนี่ยยังไม่ทันจะหยุดสนิทเลยด้วยซ้ำ ในใจก็คิดแค่ว่าต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ความรู้สึกของที่ทำงานที่คุ้นเคยแล้วก็ปลอดภัยเนี่ย ตอนนี้มันไม่ใช่อีกแล้วครับ ในส่วนของพี่แก้วที่เป็นพี่รปภ.ที่ขึ้นมารับที่ชั้นที่คุณส้มทำงานครับ ก็ได้ก้าวเข้าลิฟต์มาด้วยเพื่อจะไปส่ง ประตูลิฟต์เลื่อนปิดสนิท ลิฟต์ก็ทำหน้าที่ของมัน โดยที่ลิฟต์นั้นลงมาจากชั้นที่คุณส้มทำงานเนี่ย เพียงแค่สามชั้นเท่านั้น ลงมาไม่ทันไรตัวลิฟต์ก็กระตุกอย่างแรงครับ จนตัวพี่แก้วเองแล้วก็ตัวคุณส้มเองเนี่ยต้องเอามือยันผนังเอาไว้ ในใจก็คิดแค่ว่าทำไมต้องมาเสียกันตอนนี้ด้วย พี่รปภที่ขึ้นมารับครับก็ยืนอยู่หน้าตัวปุ่มกดของลิฟต์นั้นครับ และคุณส้มเองก็ยืนอยู่ด้านหลังนั่นเองครับ พี่รปภเขาก็พูดว่าลิฟต์มันน่าจะค้าง เพราะว่าเมื่อกี้ไฟมันดับนั่นเองครับ กระแสไฟเนี่ยก็คงยังมาไม่เต็ม พี่แก้วเองพูดแล้วก็ได้คว้าวิทยุสื่อสารที่เหน็บไว้ที่เอวพูดขึ้นมาครับ พอพูดขึ้นมาเพื่อนรปภคนอื่นก็เงียบไม่มีสัญญาณตอบรับ อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ในลิฟต์ด้วยสัญญาณจึงไม่ค่อยดีนัก อีกวิธีหนึ่งครับก็คือหันไปที่ปุ่ม Emergency Call ครับที่สว่างด้วยไฟฉุกเฉิน พอพี่แก้วกดไปแล้วก็พูดเสียงขอความช่วยเหลือเข้าไป แต่ก็ไม่ได้มีเสียงตอบรับมานะครับ โดยที่พี่แก้วเองเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ ไฟฉุกเฉินเนี่ยน่าจะติดที่ห้องควบคุมกลางของรปภแล้วครับ เดี๋ยวก็น่าจะมีคนมาช่วย และบรรยากาศในลิฟต์เองครับ เนื่องจากฝนตกเนี่ยแล้วก็ไฟกระชากครับ หลอดไฟในลิฟต์ก็ไม่ได้สว่างมากนักครับ ก็กระพริบไปกระพริบมา ด้วยความตกใจ ตัวคุณส้มเองก็หวาดกลัวเป็นทุนเดิมกับเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่แล้วครับ แต่ก็ยังดีครับที่มีพี่แก้วมาอยู่ด้วย พี่รปภที่คุ้นเคย ไม่นานนะครับ ไฟที่ติดติดดับดับในลิฟต์เนี่ยก็ดับลงครับ และอาจจะต้องยืนรออย่างนั้นจนกว่าทีมฉุกเฉินเนี่ยจะขึ้นมาช่วยนั่นเองครับ ตัวคุณส้มเองก็อยู่ในลิฟต์กับพี่แก้วไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ด้วยความกลัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว โทรศัพท์มือถือก็ยังพอมีแบตเตอรี่อยู่บ้าง ก็เลยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นฆ่าเวลา แล้วก็เพื่อลบล้างความกลัวที่เกิดขึ้นได้ครับ แต่โทรศัพท์เจ้ากรรม ก็ดันค้างอีก และในหน้าที่โทรศัพท์ค้างเนี่ยก็เป็นข่าวอัปเดตเหตุการณ์ฆาตกรรมแม่บ้านในตึกตึกนี้นั่นเองครับ โดยรายละเอียดในข่าวนั้นเผยให้เห็นชัดเจนว่าเมื่อวานนี้เวลาห้าทุ่มตรง ตำรวจได้นำกำลังเข้าตรวจค้นห้องพักไม่มีเลขที่ในซอยสุขุมวิท สามสิบสาม ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นของผู้ต้องหาในเหตุฆาตกรรมแม่บ้านสาวของตึกสำนักงานแห่งหนึ่งย่านสุขุมวิท ภายในห้องพักพบของใช้กระจัดกระจาย ซึ่งตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากการต่อสู้ และยังพบหลักฐานชิ้นสำคัญ ก็คือเสื้อเปื้อนเลือด ส่วนอาวุธมีดที่ใช้ก่อเหตุเจ้าหน้าที่ยังหาไม่พบ นอกจากนี้ในห้องพักยังพบศพชาย อายุประมาณ สามสิบห้า ปี จากการชันสูตรเบื้องต้นในที่เกิดเหตุ คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สอง ชั่วโมง และสาเหตุการตายนั้นคือการขาดอากาศหายใจ ที่คอของผู้ตายนั้นพบรอยเขียวช้ำคล้ายถูกบีบ ทราบชื่อภายหลังก็คือ นายแก้วมังกร เจ้าหน้าที่รปภ อดีตแฟนของแม่บ้านสาวผู้เสียชีวิต ซึ่งต้องทำงานอยู่ที่เดียวกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจจะหาเหตุการณ์เสียชีวิตที่แน่นอน และจะสืบสวนขยายผลต่อไป หลังจากอ่านข่าวนี้จบ ตัวคุณส้มเองแทบจะหยุดหายใจ พี่แก้ว หัวหน้าบอกให้ขึ้นมารับหนูใช่ไหม และร่างตรงหน้านั้นก็ค่อยๆหันมา เปล่า พี่ขึ้นมารับแฟน ดวงวิญญาณบางดวงครับ กับเรื่องที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องที่กระทันหันเอามากๆครับ จนทำให้ตัวเขาเองเนี่ยไม่รู้สึกเลย ว่าตัวเขานั้นได้ตายลาจากโลกนี้ไปแล้วครับ หากคุณผู้ฟังชอบเรื่องราวพอดแคสต์ที่เป็นเรื่องหลอนอย่างนี้นะครับ รวมถึงเรื่องราวที่หาคำตอบไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นของไทยเองหรือว่าต่างชาติ สามารถกดติดตามพวกเราได้ที่ช่องหนึ่งศูนย์แปดเรื่องหลอนในช่อง YouTube นะครับ พวกเราสัญญาว่าจะทำมันออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้นะครับ โดยการกดไลค์ กดแชร์ และก็คอมเมนต์ครับ ว่าคุณผู้ฟังรู้สึกอย่างไรกับเรื่องราวเหล่านี้ สำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้า ราตรีสวัสดิ์นะครับ